อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หน้าหกสิบสี่ครับ มงคลละสูตร กมูเทวมนุสสาจะมังคลานิอาจินตยุง เทวดาวงหนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าหมู่เทวดาและมนุษย์มากมายมุ่งหมายความเจริญก้าวหน้าได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้วอากังกามานาโสธานังภูหิมังคารมุตตมัง ขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลอันสูงสุดเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบดังนี้ว่า อาเสวนาจะปารานังการไม่คบคนพาลบัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิตบูชาจะปูชนียานังการบูชาต่อบุคคลควรบูชาเอตัมมังคารมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดปฏิรูปเทสวาโสจาการอยู่ในประเทศอันสมควรบุเพจากตบุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อนอาตาสัมมาปณิธิจา การตั้งตนไว้ชอบเอตัมมังคารมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพาหุสัจจัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสิบปัญจาการมีศิลปวิทยาวินัยโยจะสุจิกิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้วสุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิตเอตัมมังคารมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตูปทานังการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาบุตรทาราสสังฆโห การส่งข้อบุตรและภรรยา อาณากุราชกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนเอตัมมังคารมุตตมังจิตสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดทานันจาการบำเพ็ญทานธรรมจริยาจาการประพฤติธรรมยาตากานันจะสังฆโห การส่งข้อหมู่ญาติอานาวาชานิกัมมานีการงานอันปรา ศจากโทษ เอตัมมังคารมุตตมัง จิตสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มาจาปานาจะสัญญโม การยับยั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อาปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตัมมังคารมุตตมัง จิตสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจา ความเคารพ นิวาโตจา ความถ่อมตัว สันตุทิจา ความสันโดษ กตัญญูตา ความกตัญญู กาเลนะธัมมาสวนัง การฟังธรรมตามกาล คารมุตตมัง จิตห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจา ความอดทน โสวาจาสตา ความเป็นคนว่าง่าย สามานานันจะทัสนัง การพบเห็นผู้สงบจากกิเลส กาเลนะธัมมาสกัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล เอตัมมังคารมุตตมัง จิตสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตาโปจา ความเพียรเผากิเลส พรหมจริยัญจา การประพฤติพรหมจรรย์ อริยสัจจานาทัสนัง การเห็นความจริงของพระอริยเจ้า นิพพานาสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้ง เอตัมมังคารมุตตมัง จิตสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลาย ถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว อาโศกัง เป็นจิตไม่เศร้าโศก วิราชัง เป็นจิตไร้ธุลีกิเลส เขมัง เป็นจิตเกษมสาร เอตัมมังคารมุตตมัง จิตสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด สานิกัตตวานาสาปตามาปาราชิตา สัพพทาโสทิงคาชันติตันเตสังมังการมุตตมันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทำมงคลเช่นมงคลเหล่านี้ให้มีในตนได้แล้วจึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถานเพราะนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้อิติด้วยประการฉะนี้แล กรณียมัตถกุสเรนยันตัง สันทังปะทังอภิสเมจา กิจนั้นใดอันพระอริยเจ้าบรรลุบทอัน กระทำแล้วกิจนั้นอันกุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์พึงกระทำสาโกอุชุจาสุอุชุจากุลบุตรนั้นพึงเป็นผู้อาหารและซื่อตรงดีสุวาโจจาสามุทุอนาติมานีเป็นผู้ว่าง่ายอ่อนโยนไม่มีอติมานะสันตุสโกจะสุภโรจาเป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่ายอาปาจิโจจะสันลาหุกาวุติเป็นผู้ที่มีกิจธุระน้อยประพฤติเบากายเบาจิตสันตินตริโยจานิปโกจา มีอินทรีย์ระงับแล้วมีปัญญาอาปากาโปกุเรสุอานานุคิโต เป็นผู้ไม่ขนองไม่พัวพันในสกุลทั้งหลายนาจากุทังสมาจาเรจินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏยุง วินยูชนติเทียนชนทั้งหลายได้ด้วยกรรมอันใด ไม่พึงประพฤติกรรมอันนั้นเลยถึงแผ่ไมตรีจิตไปในหมู่สัตว์ว่าสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตตา จงเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดเยเกกิปานาภูตทีสัตว์มีชีวิตทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ ตาสาวาทาวราวาอนาวาเสสา ยังเป็นผู้สะดุ้งหรือเป็นผู้มั่นคงทั้งหมดไม่เหลือ ทีฆาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกาทุลา เหล่าใดยาวหรือใหญ่ ปานกลางหรือสั้นหรือพร้อมพี ทิทาวาเยจาทิทาเยจตุเรวสันติอวิทุเร เราใดที่เราเห็นแล้วหรือมิได้เห็นเราใดอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ภูตาวาสัมภเวสีวาที่เกิดแล้วหรือกำลังแสวงหาพบอยู่ก็ดีสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ขอสัตว์ทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีคนถึงความสุขเถิดนาปโรปารังนิคุเพทา พึงข่มเหงสัตว์อื่นนาทิมันเยตากาทากินังกินจี อย่าพึงดูหมิ่นอะไรอะไรเขาในที่ใดไรเลยพยาโรสนาปฏิกาสัญญานายมัญญาสาธุกามิชัยยา ไม่ควรปรารถนาทุกแก่กันและกัน เพราะความเกลียวโกรธและความเคืองแค้นมาตายถานิยังบุตังอายุสาเอกบุตามนุราเค มารดาถนอมลูกคนเดียวผู้เกิดในตน ด้วยความพระชีวิตได้ฉันใด เอวัมปิสาภภูเตสุมานาสัมภาวะเยอปาริมาณัง พึงเจริญเมตตามีในใจ ไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงแม้ฉันนั้น เมตัญจะสาภโรกัสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมาณังบุคคลพึงเจริญเมตตามีในใจ ไม่มีประมาณไปในโลกทั้งสิ้น ติริยัญจา ทางเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องเฉียงอาสัมภาทางอาเวรังอาสัปปตังเป็นธรรมอันไม่คับแคบไม่มีเวรไม่มีศัตรูติทันจารังนิสินโนวาสยาโนวาผู้เจริญเมตตาจิตนั้นยืนอยู่ก็ตาม ไปก็ดีแล้วก็ดีนอนแล้วก็ดี ยาวตาสาวิคตามิโท เป็นผู้ปราศจากความง่วงนอนเพียงใด เอตังสติงอธิไทยา ก็ตั้งสติอันนั้นได้เพียงนั้น ภามะเมตังวิหารังอิทธมาหุบัณฑิตทั้งหลายกล่าวกิริยาอันนี้ว่าเป็นพรหมวิหารในพระศาสนานี้ ทิฏฐินจะอนุปคัมมสีรวา บุคคลที่มีเมตตา ไม่เข้าถึงทิฏฐิเป็นผู้มีศีล ทัสเนนะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยทัศนะ กาเมสุวินัยเคทัง นำความหมกมุ่นในกามทั้งหลายออก ปัสสยังปุนาเรติติ ย่อมไม่ถึงความนอนในครรภ์อีกโดยแท้ทีเดียวแล หน้ายี่สิบสาม เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายาภาวิตายาปาหุริกตายา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลบำเพ็ญแล้วภาวนาแล้วจะเดินให้มากแล้วยานิกตายาวตุกตายาอนุทิตายาทำให้เป็นเครื่องดำเนินทางใจ ทำให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ปาริกิตายาสุสามาราธายาอบรมสร้างสมปารภด้วยดีเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคา อานิสงส์สิบเอ็ดอย่างอันบุคคลนั้นพึงหวังได้แน่นอนกาตเมเอกาทัสสะ อานิสงส์สิบเอ็ดอย่างนั้นเป็นไฉน สุขังสุปฏิ หลับก็เป็นสุขสุขังปฏิปุชติ ตื่นก็เป็นสุขนาปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้ายมนุสานังปิโยโหติเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนมนุษย์อมนุสานังปิโยโหติเป็นที่รักใคร่ของเราอมนุษย์เทวตาราคันติเทวดาปกปักรักษา นาสาคิวาวิสังวาสาทังวากมติ ไฟแล ยาพิษหรือแม้แต่สัตตาวุธก็ไม่ก้ำกาย ตุวะตังจิตตังสมาธิยติ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เร็ว ปัสสิทติ สีหน้าผ่องใส อาสัมมุนโหกาลังกโรติ ไม่หลงสติเวลาตาย อุตาริงอปาติวิชันโตปามะโรกุปะโกโหติ เมื่อไม่สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงในภพนี้ได้ ก็ยอมเข้าถึงพรหมโลก เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุริกตายา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันบุคคลบำเพ็ญแล้ว ภาวนาแล้ว จะเดินให้มากแล้ว ยานิกตายาวาตุกตายาอนุทิตายา ทำให้เป็นเครื่องดำเนินทางใจ ทำให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ปาริกิตายาสุสามารถายา อบรมสร้างสมปารภดีแล้วอิเมเอกาทาสานิสังสาปาติกังคาติ อานิสงส์ทานสิบเอ็ดประการนี้ บุคคลนั้นพึงหวังได้อย่างไม่ต้องสงสัย อิทามโวจาภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้อย่างนี้ อาตามนาเตปิโคภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ ภิกษุเหล่านั้น ต่างมีใจยินดี ชื่นชมในพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยประการฉะนี้แล หน้ายี่สิบเอ็ด อิมินาบุญญากัมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศบุญ อาจาริโยปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาตยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชา ปุณณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือทรงชาติพมมามาราชาอินทาจา พมมารและอินตาราชโลกาปาราชเทวตา ทางถวยเทพและโลกาบาลยะโมมิตามนุสาจา โยมมาราชมนุษย์มิตรมาชาตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องผานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทวนนาอย่างทุกตนบุญญาณิกาตตานิเม บุญผลที่ข้าทำจงอำนวยสุภผลสุขันจติวิทันเทนตุให้สุขสามอย่างโน้นขีปังปาเปตโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพันอิมินาบุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจาแด่อุทิศให้ปวงสัตว์ขีปาหังสุราเปเจวา เราบันได้ซึ่งการตัด ตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานาโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสาพาทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเว ตุตุภพที่เราเกิดอุชุจิตังสติปัญญา มีติตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเนโกวิริยามินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราราปันตุโนกาสังโอกาสพึงพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายตาตุนจาวิริเยสุเม เป็นช่องปาทุสาลายทำลายร่างความเพียรจมพุทธาติปาวาโรนาโท พระพุทธวรนาถธัมโมนาโทวารุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์สังโฆนาโทตโรมะมัง โทพระสงฆ์ที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้น สังลาพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะบุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องมาโรกาสังลาพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายาตถาคตาสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า